แฟนเคยนอกใจมาแล้วครั้งหนึ่ง เราเคยให้โอกาสแล้ว เขานอกใจซ้ำอีกรอบหนึ่ง เราจะให้โอกาสเขาดีไหม จริงๆแล้วนะคะ มันขึ้นอยู่กับเราเลยอะค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยให้โอกาสการทำผิดพลาดของความรักที่มันรุนแรงเนี่ยถึงสามครั้ง บางคนให้โอกาสสองครั้ง บางคนให้โอกาสแค่ครั้งเดียว จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เราอะค่ะ ก็ต้องมาตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ อันดับแรกในกรณีที่เรายังรักเขาอยู่อะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยความผิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรง เรารู้สึกว่าเรารับกับสิ่งนี้ไม่ได้อะ เรารู้สึกว่าแผลใจเรายังไม่หายแล้วเหมือนเราโดนกระทำซ้ำอะค่ะ สิ่งแรกกลับมาถามตัวเองก่อนนะคะ คือหนึ่งเนี่ย การที่เรายังรักเขาอยู่อะ แล้วถ้าวันนี้เราต้องเลิกกันนะคะ เราสามารถที่จะอยู่จุดนี้ได้ไหม ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ค่อยๆให้เวลาตัวเองในการตัดสินใจ ค่อยๆให้เวลาตัวเองได้คิดทบทวน จริงๆแล้วเมื่อไหร่ที่เราตั้งคำถามเนี่ย มันคำตอบมันจะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยจะรู้ความรู้สึกตัวเราดีว่าตอนเนี้ยเรากำลังรู้สึกอะไร เราต้องการอะไรนะคะ สองก็คือ กลับไปดูซิสาเหตุของการนอกใจเนี่ย เพราะอะไร เรามีความผิดพลาดตรงไหนไหม หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยการนอกใจมันมาจากเขานะ ทำไมฉันต้องผิด จริงๆการนอกใจเขาเป็นคนผิดใช่ค่ะ แต่บางครั้งปัญหาค่ะของการนอกใจมันอาจจะเกิดจากการรับผิดชอบร่วมเนาะ เมื่อไหร่ที่เรายังไม่รู้จุดของการนอกใจว่าปัญหามันเกิดมาจากไหนอะค่ะ มันก็จะเกิดการนอกใจซ้ำซากในกรณีที่เราให้อภัยเขาแล้วอะค่ะ มันก็ยังมีการนอกใจอยู่เรื่อยๆซ้ำๆซ้ำๆและหลายๆคู่อะค่ะ ก็เจอปัญหาในสิ่งนี้ เคยให้โอกาสถึงห้าครั้ง หรือบางคนได้รับโอกาสแทบจะทุกครั้ง แล้วอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุของการนอกใจ จริงๆลองกลับไปดูนะคะ เป็นเพราะว่าเฮ้ยเรื่องบนเตียงเราอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า หรือมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันซ้ำซากหรือกลายเป็นความน่าเบื่อหน่ายในชีวิตคู่ หรือเราไม่ค่อยหวานกัน หรือเราไม่ค่อยมีโมเมนต์ที่มันน่ารัก ทุกอย่างมันเกิดได้หมดเลยค่ะ เมื่อความรักมาถึงจุดที่มันอิ่มตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สามารถที่จะเกิดการนอกใจซ้ำๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้กลับมาดูแล้วก็ทำให้ความรักของเรามันมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นมากขึ้น มีอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีสีสันมากขึ้นนะคะ แล้วก็คือสามเนี่ยลองกลับไปถามตัวเองซิ ในกรณีที่เราเหมือนเคยให้โอกาสหลายๆครั้งแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะ คือ เมื่อคนคนหนึ่งที่เขาไม่เห็นคุณค่าในความรักของเราอะค่ะ เราควรที่จะให้ความรักเนี้ย ต่อไหม หรือว่าเราควรที่จะ มองหาคนอื่นดี หรือเราควรที่จะเลิกความสัมพันธ์นี้แล้วไปหา ใครสักคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าในความรักของเรา นะคะ เราอย่าลืมนะคะว่าการที่เราคบใครเนี่ย เรามักจะเสียเวลาในการคบเหมือนกันนะคะ และถ้าเรายังคบกับคนนี้อยู่แล้วเกิดการนอกใจอยู่ เราก็จะเจ็บเจ็บซ้ำๆซากๆไม่รู้จักจบสักที แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันพอแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ฉันเจ็บมากพอแล้ว แล้วสู้เราเหมือนกับแบบว่า ตัดใจครั้งเดียว เราก็รู้สึกว่ามันจบ ดีกว่าเราเหมือนไม่ตัดใจและให้อภัยซ้ำๆแล้วเหมือนกับว่าเราไม่จบความรู้สึกมันแตกต่าง ความเจ็บปวด มัน ไม่แตกต่างกันนะคะ จะอยู่หรือจะไปอ่ะ ถ้าเรายังมีความรักเขาอยู่อ่ะ ความเจ็บปวดมันไม่ต่างกัน แต่ผลลัพธ์มันต่างกันเนาะ เวลาที่เราทำใจได้เหมือนเราได้ชีวิตใหม่ แต่เวลาที่เราเลือกที่จะคบต่อแล้วเราให้อภัยแล้วเหมือนเขาทำซ้ำอีก เราก็ต้องกลับไปเจ็บซ้ำๆซ้ำๆอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เราเหมือนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นคำตอบที่มันชัดขึ้นนะคะ แล้วก็คำถามอีกคำถามนึงเนี่ยที่อยากให้ถามตัวเองมากๆนะคะ ลองกลับไปถามตัวเองว่า ถ้ามันเกิดปัญหาแบบเนี้ยซ้ำอีกแล้วมันไม่จบอะ เราไหวไหมคะ กับการที่เราจะต้อง มารับบาดแผลที่มันเจ็บปวดมากๆ และ เรื่องเก่าก็ยังไม่ลืมเรื่องใหม่ก็มาอีกแล้ว เราไหวไหมกับตัวเราเองเราไหวไหมกับสภาพจิตใจที่มันจะต้องรับหรือมันจะต้องรู้สึก เราไหวหรือเปล่า ลองกลับไปตั้งคำถามกับตัวเองดูนะคะครูเชื่อว่าคำถามเหล่านี้ค่ะ เมื่อไหร่ที่เราตั้งกับตัวเองซ้ำๆหรือเราคิดทบทวนช้าลงกับตัวเองหน่อยเนี่ย เราจะได้คำตอบที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะครูเข้าใจนะคะว่าเวลาที่เราโดนนอกใจอ่ะ บาดแผลมันลึกเนาะ มันเจ็บปวดแบบขั้นสุดเลยค่ะ มันเจ็บปวดแบบมากๆเลยค่ะ แล้ว บางครั้งเราต้องกลับมารักตัวเองบ้างนะคะ กลับมาละเอียดกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนิดนึง เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เออ เราจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรดี ครูอูขอส่งพลังใจ ให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็กอดกอดทุกๆความรู้สึกที่คุณเจอเลยค่ะ ให้กำลังใจกันนะคะ ลองดูค่ะ